สวัสดีจ้าทุกคนมาดูซิสโก้อาบน้ำนะคะ ซิสโก้จะอาบน้ำแล้วนะคะทุกคน ซิสโก้ไม่ชอบอาบน้ำค่ะ อาบน้ำตัวจะได้หอมหอม อาบน้ำตัวจะได้หอมหอมค่ะ ดูสิ นานามาดูซิสโก้อาบน้ำค่ะ ขัดตัว ขัดตัว ดูนะนะสิ ซิสโก้ดูนะนะหนูอาบน้ำค่ะ ดูสิลูก ตัวจะได้หอมๆค่ะทุกคน ลูกสาวมามีอาบน้ำก่อนนะคะ จะได้หอมๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ